ครับวันนี้ร้าน Terbikeshop พามาพบกับ ซี บี หกห้าศูนย์ F ซี บี
ซี บี อาร์ นะครับ ซี บี อาร์ นะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ
ปีสองพันสิบแปด
ครับผม ปีสิบแปดนะครับผมใช่แล้วคันนี้เป็นรถเดิมๆใช่ไหมพี่เปล่า
ราคา ใช่ครับคันนี้ก็ออกแนวเดิมๆหน่อยมีของแต่งนิดนึงครับผม
ใช่แล้วครับผม
ก็คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
โอ้ราคานี้ปีสิบแปด อ่าสวยนะฮะ อ่ะมาดู detail รอบคันดีกว่านะพี่เปานะ
ครับ
detail รอบคันนะครับผม
อันนี้ก็มีชิวหน้าแต่งนะครับผมของโมโตซ่าเนาะ
อ่าของโมโตซ่านะครับเป็นชุดชิวหน้าแต่งโมโตซ่าครับ
มีกาดหม้อน้ำไหมคันนี้ไม่มีกาดหม้อน้ำมี
มีกาหม้อน้ำนะครับผม
การเบรกการคลัตช์แต่งนะครับคันนี้ผม
อ่าการเบรกการคลัตช์แต่งนะครับ
แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์ครับ
อ่าตุ้มไปแฮนด์แต่งนะครับผมสีแดงเข้ากับตัวรถเลย ครับ อ่า detail นะครับดูคันสวยๆนะครับคันนี้ทรงเดิมๆเดิมๆเลยเดิมจ๋าเลยดูดิ มีของแต่งมาก็ท้ายสั้นแต่งนะครับใช่ไหมเปล่า
ใช่ครับท้ายสั้นแต่งพร้อมไฟเลี้ยวในตัวอ่าไม่ใช่ไฟเลี้ยวในตัวไฟเลี้ยวแยกขออภัยครับผม
อ่าเป็นไฟเลี้ยวแยกนะครับผม
<laughs> ก็
ยางหน้าหลังเป็นของ Continental Attack นะครับผม เอาเลย นะครับเป็นของ Conti นะครับ
ดอกยางเหลือเยอะๆเลยเลย
ใช่ครับ อ่าโซ่เซอร์นะครับพร้อมใช้งานนะครับผม
โซสเตอร์
มาดู detail รอบคันนะฮะ
แล้วมีการลอยถังมาให้ติดจากศูนย์มาเลยอันนี้หายากมากแล้วอันเนี้ย
คัน ใช่แล้วอันนี้เป็นของ rare item นะครับผมของ
ของแรแล้ว
rare เลยครับเบาะสวยๆนะครับผม มาดูหน้าไมล์กันดีกว่าปีสิบแปดใช่ไหม
ใช่รถปีสิบแปดวิ่งมา สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับผม
โอ้โหไมล์น้อยมากนะครับ
มาฟังเสียงท่อเดิมกันดีกว่า
มาเสียงท่อเดิม อ่าเสียงท่อเดิมๆนะครับ
ท่อเดิมก็เร้าใจได้นะครับผม
อ่าท่อเดิมก็อร่อยนะครับ
ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ เพจร้าน Terbikeshop นะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบตลอดครับผม ตอนนี้เซลล์ก็ <laughs> ยุ่งยุ่งอยู่ยุ่งยุ่งอยู่
วุ่นวาย ใช่ครับผม
นึกว่าว่าง
นะครับถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับถ้าเข้ามาได้เพจร้าน Terbikeshop กันได้เลยนะครับอ่าหรือว่าสามารถ
ร้านตั้งอยู่
อะไรนะ
ร้านตั้งอยู่เขตกทม
หนองจอกครับ
ครับผมเขตกทม
อ่า เพจ
ติดติดขัดขัดวันนี้
อ่านะครับดาราหน้ากล้องครับวันนี้เป็นดาราหน้ากล้องนะครับวันนี้เราเปลี่ยนดาราหน้ากล้องครับมือใหม่นะครับก็ ถ้าผิดพลาดติดขัดอะไรก็เดี๋ยวต่อไปก็จะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคฮะงั้นขอฝากเจ้า
ติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วย
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้ไว้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจรถนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับร้าน Terbikeshop นะครับ
นี่เซลล์อีกคนนึงครับผม
โอเคขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ